ตำรวจครับผมยังไม่ได้ปล้นเลยผมโดนโจรอีกคนนึงครับปล้น
ผมโดนพวกนั่นน่ะพวกหัวกระต่ายอ่ะ
ถามหมอดิ
ไม่เดี๋ยวฟังก่อนครับคือเขาแจ้งความเข้าใจไหมคือเนี่ยสองคนนี้เขาแจ้งความว่าคุณเป็นโจร
เดี๋ยวล่าสุดไปดูให้
ตกปลาเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ตกปลาใครอยู่อ่ะ
วางศพครับวางศพ วางศพด้วยครับ ตกปลาผมอยู่ครับ
เอามาหามีนานี่
ได้ตรงนี้มีศพโจรคนหนึ่งอ่ะกำลังบอกเขาวางศพเขายังกำลังจะย้ายหนี
มินตาเฝ้าศพแล้วก่อนนะ
เคสโรงพยาบาลเดี๋ยวผมไปนะครับ
มีผู้เสียหายไหมอ่ะ ชุบผู้เสียหายก่อนมีนะ
แล้วผมไปเองครับ
อะไรนะครับเมื่อกี้ว่าไงนะ
เดี๋ยวเคสโรงพยาบาลไปครับเคสโรงพยาบาลแจ้งมาครับ
เคลียร์นะครับ
อันนี้น้องก็
เคลียร์พี่
เป็นไหนเคลียร์ก็แจ้งกันในวอลด้วยนะครับหมอจะได้ไม่วิ่งทับลายกัน
นะฝากดูศพแป๊บนึงนะ
เดี๋ยวค่อยพูดเดี๋ยวขอเอา ขอเอา ไว้
สวัสดีครับพี่สาว
อ้าวจะรู้ได้ไงว่าคนไหนโจร
เอานะคะ
คุณโดนปล้นหรือเปล่า
อะไรนะมีนาว่าอะไรนะ
โดนปล้นหรือเปล่า
ไม่รู้อ่ะแต่หนูโดนตีอ่ะ
คนเลยแล้ว เคสปล้นตรงเนี้ย
ไม่เป็นไรครับหนูอยู่
ในพื้นที่เสีย เดี๋ยวไอ้ป่าข้างหน้าเดี๋ยวแจ็คไปเองนะ แจ็คลุยเอง
ขอบคุณค่ะ
ขอโทษครับ หนูโดนใครตีหรือเปล่า
แจ้งกันเลย
ใช่ครับหนูโดนตีค่ะ
เนี่ยใช่สองคนนี้ไหม
ใช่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 
สองคนนี้เลยใช่ไหม
ใช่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 ไหมอ่ะใช่ไหมสองคนนี้ใช่ป่ะหนู
หนูจำไม่ได้หนู
ใช่ครับใช่ใช่หนูจำได้จำได้
เดี๋ยวเอาศพไปสอนอ
รอบนเนี่ย เรียกตำรวจมา
ได้ได้
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอผู้เสียหายติดตามไปเมืองบนคนหนึ่งครับ
อะไรนะครับอะไรนะ
ขอผู้เสียหายติดตามไปสอนอเมืองบนคนหนึ่งครับ
ไปไงอ่ะไป
ครับขึ้นรถหมอมาเลยครับ
ได้ครับได้ หนูไปขึ้นรถหนู
ไปด้วยกันเลยไปด้วยกัน
ไปกับพี่หมอ
ได้
เออเหรอครับผมขอพูดได้ป่ะครับ
อย่าเพิ่งพูดนะครับเดี๋ยวรอชุบก่อนนะ
รอตำรวจมาแล้วค่อยพูด
สวัสดีครับตลอ
กูจะตาย
ครับ
แล้วก็อุ้มอีก16,000ถูกไหมพี่เป็น6 16,000
ว่าไงครับ
ตลอว่างมาสอนอเมืองบนหน่อยครับมีเคส
ทำไมอ่ะ
อุ้ม40,000อุ้ม40,000
นะไอตอนนี้เขาอะไรเคสอุ้มกันอยู่อ่ะ เขากำลังอุ้มกันอยู่อ่ะอะไรเคสอุ้มกันอยู่
อ๋อโอเคโอเค
ผมไปก็ได้
มีคนมาใช่ไหม
ยัง
ไปให้ผมไปให้ก็ได้พี่
ครับครับครับ
ใครก็ได้รู้เรื่องเอาไปนะ
แป๊บนึงนะตลอกำลังมา
โอเคล่าสุดไปดูให้นะ
หนูอุ้มไว้หน่อยอุ้มไว้หน่อยอุ้มไว้หน่อยอุ้มสองคนนี้ไว้
ได้ค่ะได้ได้ หนูเติมไว้หนู
ต่อชิ้นละกี่นาทีนะ ไม่ได้วิ่งสักเคสเลยเนี่ยตอนนั้น
แล้วขออนุญาตเหม่อแป๊บนึงนะครับ
ครับ
เอ้าเธอซบใส่เลย
เฮ้ยมึงชุบเขา
เฮ้ยหนูกดผิด อ๋อใช่อุ้มแล้วนะ
ยกเลิกได้ไหมอ่ะ
เออเดี๋ยวผมพูดได้ป่ะครับ เมื่อกี้หันหลังอยู่นะครับ แล้วคุณจำได้ไงอ่ะ ผมเห็นแต่พวกหัวกระต่ายป่ะมาแทงคุณอะ
อ่ะเออหนูคือหนูอ่ะหนูดูใช่ไหมว่าใครมาบ้าง หนูหันหลังก็จริงครับแต่หนูเปิดมุมกว้างไง
ไม่แบบเราต้องสมมติบทบาทป่ะครับ หันหลังอยู่มันไม่เห็นนะ
เดี๋ยวไปให้แล้วเคสนี้ผมไปครับ
เห็น ถ้าหันหลังกว้างเห็นเนี่ยผมเห็นเสื้อแดงตอนนี้ผมยังเห็นเสื้อแดงเลยผมเห็นตรงนั้น
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับตลอ
นี่ครับ
ครับ
เข้าเลยครับเข้าเลยครับหมอ
คนนี้ไปหลงกดชุบคนหนึ่ง วางเลยครับ
ถอดหน้ากากด้วยครับถอดหน้ากากด้วยครับ ไอ้โจรนะครับ
อะไรนะครับ
โจรไหมครับนี่คือผู้เสียหายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไม่ครับตำรวจผม หันหลังอยู่มันมองเห็นได้ด้วยเหรอครับ
ตำรวจครับผมยังไม่ได้ปล้นเลยผมโดนโจรอีกพวกนึงอะปล้น
ผมโดนพวกนั่นน่ะพวกหัวกระต่ายอะ
ถามหมอดิ
ไม่เดี๋ยวฟังก่อนครับคือเขาแจ้งความเข้าใจไหมคือเนี่ยสองคนนี้เขาแจ้งความว่าคุณเป็นโจร ถูกไหมถูกไหมครับ
มันมีพวกครับถามหมอแต่ไอ้พวกนั้นมันอุ้มผมไปอ่ะ
หมอผู้หญิงอะถามหมอผู้หญิงได้
หมอว่าไงครับ
ครับหมอก็อยู่ในเหตุการณ์ครับ
อันนี้หมอไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ครับตอนนั้น
แรกคนที่อยู่
หมอที่มาที่แรกอ่ะคนแรกอ่ะ
ที่
ลองถามหมอดูครับหมอในวอครับหมอผู้หญิง
สองคนนี้โดนใครทำร้ายอ่ะจำได้ไหม
จำไม่ได้ค่ะจำไม่ได้
เพราะผมโดนอีกพวกกระแทงครับ
ใช่แล้วคือ นี้หมายถึงว่าคุณสองคนนี่คือโดนอีกพวกทำร้ายใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
หรือว่าโดนพวกนี้เลยจำได้ไหม
โดนพวกนี้เลยครับโดนพี่คนนี้เลย
เอาเมื่อกี้บอกจำไม่ได้
เอา
ก็หนูจำได้ไหมหนูจำได้ก็คือ
ก่อนสลบอะคือเห็นสองคนนี้ถูกไหมครับ
น่าจะครับใช่ใช่ใช่
เอ้าน่าจะโอ้ย
หนูจำได้แค่เสื้อสีดำอะค่ะ
แสดงว่าโจร ผู้เสียหายเรียกค่าเสียหายได้ไม่เกิน10,000 บาทครับ
ครับ
พวกนั้นก็ใส่ดำไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวนะ
หนูไม่ทราบเหมือนกันครับเพราะว่าตายแล้ว
ฝั่งโจรฟังผมก่อนนะ
ครับไม่ได้ต่อครับ
รถหมอที่อยู่ในเมืองอ่ะในตัวเมือง
คือเขาอ่ะแจ้งความใช่ไหมครับว่าพวกคุณทำร้ายคือก่อนสลบเขาเห็นพวกคุณถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวไปครับ
ถูกไหมแล้วทีเนี้ยหมอแล้วคุณสลบอีก แล้วหมออุ้มมาคุณใส่หน้ากากด้วยมันเข้าข่ายว่าเหมือนโจรถูกไหมครับ
ครับ
แล้วทีนี้คุณก็แจ้งผมว่าคุณก็โดนปล้นเหมือนกันแต่ว่าโดนอีกพวกหนึ่งปล้นถูกไหม
ใช่ครับใช่
ถ้าไม่เชื่อถามหมอผู้หญิงได้เลยครับ หมอผู้หญิง
ไอเชื่อไม่เชื่อเนี่ย ผมเชื่อดีกว่าเพราะว่าโจรมันก็เยอะอย่างที่บอกครับ
ใช่ครับ
แต่ทีเนี้ย คุณผู้หญิงเนี่ยกับคุณผู้ชายเนี่ยเขาจำได้ลางๆอะครับว่าก่อนสลบอะเขาเห็นพวกคุณอย่างที่ผมบอกไปถูกไหม
ครับ
แล้วพวกคุณก็เนี่ย หมออุ้มมาให้พอดีผมก็ไม่รู้ว่าสลบมาได้ไงเนี่ยสองคน
ใช่ครับ
ผมยังไม่ทำปล้นเลยครับยังไม่ทันเลยอ่ะ
ก็พวกนั้นมาปล้นก่อน
เข้าข่ายแล้วครับ
ถูกครับถูกใส่หน้ากาก ขออนุญาตค้นตัวก่อนนะ
ใครเป็น
ครับครับ
ตอนนี้ใครยศอะไรบ้างตั้งแต่นักเรียนการฝึกหัดจนถึง
ไม่ได้ปล้นอะไรเลย
แต่คุณทำร้ายร่างกายเขาใช่ไหม
ชื่อไหนนะเด็ก
ยังเลยครับ
ยังเลยครับยัง
เลยแต่บวกกับโจรนะพวกนั้นนะครับ เป็นฮีโร่
กำลังบวกกับโจรนะพวกอีกพวกหนึ่งครับ
ที่ผมเป็นฮีโร่ครับในคาบโจรครับ
คือ เล่าได้ไหมครับว่าก่อนสลบอ่ะคือคุณเห็นอีกพวกหนึ่งหรือเปล่าหรือเห็นแค่นี้
ก่อนสลบไม่เห็นนะคะ
เห็นแค่สองคนนี้ถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ใช่แล้วก็ไม่รู้ว่ามีเพื่อนพี่เขาอยู่หรือเปล่า
อ๋อแต่คือที่นี่แน่ๆเห็นสองคนนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
เคสล่าสุดมีใครไปยังครับ
ก่อนสลบ คือต้องเข้าใจก่อนสลบไงครับก่อนสลบถูกไหม
ครับครับ
ฉะนั้นคุณใส่หน้ากากก็เข้าข่ายโจรแล้วครับ
เลยครับ
ไหมที่ผมพูด
ครับ
ครับครับ
คุณไม่ยอมรับใช่ไหมว่าทำร้ายร่างกายเขา
ผมไม่ได้ทำครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวโดนคดี ผู้หญิงของหายหรือเปล่าครับ ในตัว
ไม่มีครับไม่มี
ยังไม่ปล้นเลยครับ
ใช่ครับไม่มีครับ
เอาไงดีเคสนี้
มีนามานี่หน่อยมีนา นี่หมอคนนี้ใช่ปะ
นี่หมอคนนี้
น่าจะมา ผมโดน
ก่อนผมสลบอ่ะหมอคนนี้อยู่
หมอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
อ่ะหมอมีนาเล่าเหตุการณ์
เห็นเลย
อ๋อ ตอนพวกผมโดนตีหมอก็อยู่นะครับ ตอนก่อนพวกผมสลบอ่ะ
คือหมอขับรถมาเว้ยแต่หมอเห็นว่าคือเคสมีเคสแล้วไง คือเนี่ย
ก็คือตอนตายแล้วที่หมอไปอ่ะ ตอนเรียกเคสแล้วอ่ะ
อุ้มอยู่แล้วมีชุดกระต่ายนะ
ผมโดนอุ้มอ่ะ
ก็คือ
อย่าอุ้มอย่าอุ้ม
เอาง่ายๆว่าสองคนนี้ไม่ได้โดนพวกคุณปล้นแต่ว่ามีกลุ่มหนึ่งมาถูกไหม
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้างั้นสองเคสเนี่ยคือ ไก่เกลี่ยกันจบได้ไหมครับเพราะว่าผมก็ไม่จับเพราะว่าพวกคุณก็โดนปล้นทั้งคู่ถูกไหมหรือว่าโดนอีกพวกหนึ่งมาทำร้ายถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ทีนี้ก็ไก่เกลี่ยกันจบได้ไหมครับผมก็ไม่ปรับไม่เจลทั้งคู่จะกลายเป็นเหมือนทะเลาะวิวาทแทนนะครับ
ได้ครับได้
โอเคครับงั้นก็จบกันทั้งคู่นะครับ
ครับ
ครับพี่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
หน้ากากด้วยนะครับ
ครับ
ตำรวจไหมเนี่ย
กลับไงอ่ะกลับไงอ่ะ
วิ่งดิจ้ำดิ
โดนทำร้าย
ตรงนี้หนุ่ม
ไม่รู้ตัว
นี่แจ้งความไปก็ได้เป็นหัวกระต่ายถูกไหม
ใช่ค่ะหนูไม่รู้อ่ะ
อันนี้คือ
หนูไม่รู้อ่ะ
เป็นกระต่ายใช่ไหมครับคุณหมอ ใช่ครับหลักฐานมันไม่พอครับหมอเพราะว่า
แล้วสองคนนี้จำเขาไม่ได้ด้วย
ถ้าเขา ถ้าสองคนเนี่ยเขาตีกับฝั่งนั้นด้วยอะครับ คือหลักฐานอาจจะพอจับเขาได้ถูกไหมอ่ะ
ใช่ใช่
ว่า
สีเทา
เขาที่ฝั่งนั้นเขาจำได้ด้วยเขาก็มาโดนตีเหมือนกันถูกไหมครับ
ก็คือ
ดังนั้นผมก็ต้องไปตามหาไอ้
ก็คือ
ผมก็ทำอะไรไม่ได้ถูกไหมครับ ครับขอบคุณมากครับ
โอเคครับเดี๋ยวมีอะไรเรียกไปนะตลอด